สวัสดีครับผมตาอี๊ดพาเที่ยวครับ ตลาดนัดโนนเต็งครับผมวันพุธนะจ๊ะ นี่ครับ ผลไม้ครับ ลูกค้าก็เริ่มเดินแล้วครับ กาแฟร้อนๆมีมาเหมือนเดิม วันนี้มีเห็ดป่ามาครับ ขนมตาลเม็ด นี่ครับเห็ดป่ามากินครับ ห่อหมกก็มี ขนมผักบัวก็กำลังเงียด จ้ะ พี่น้องเริ่มเดินแล้วครับ น้องเดินลายแล้วพักบ้าน
ถั่วก็10 บาทถั่วบ้านเลย
โอ้ของน่ากินครับ กล้วยไหม หวีสไลด์นี่จี
กล้วย20 บาท
ว่าหวียังใหญ่
อย่างใหญ่เลย
เอาจ้ะ
กล้วยงาม
น้องเริ่มเดินแล้วครับเขามันไกลหอไม่ทันแล้วครับ เป็นไงหรอมัวแต่นั่งคุยกันครับนี่หอไม่ทันแล้ว
เลือกได้ชิมได้เลยครับ
ครับ
ไม่ได้หยอกกันด้วย
นี่ครับหอย ไม่เจอครับ กุ้ง อยู่บ้าน ปลานิลครับ ไก่สดครับผมขาอกน่องดึน มาแล้วจ้ะปลาส้ม คุณร่วมปลาส้มครับ
ไร้ก้างค่ะ
ไว้ก้างด้วยนะครับมาเลยนะจ๊ะฝั่งนี้เป็นด้าน KFC เจน้อยมากัน ไม่ลอยไม่เอาตังค์จ้ะเจรับประกันคุณภาพ
ใช่ไม่อร่อยไม่เอาตังค่ะ
ครับรับประกันเลย เป็นด้านบรรหารเนื้อสดครับ บรรหาร เนื้อสดครับ
ไม่อร่อยแต่ขาดกันไม่ได้
ขายดีมากครับ จุฑามาศเนื้อต้มครับเครื่องในต้มร้อนๆครับเดือดปานเลย วันพุธนะจ๊ะจะเป็นด้านบะหมี่ อะไรก็แซนด์วิชไส้ทะลัก มาเด้อครับเด้อพร้อมขายแล้วครับ
ครับ
ซูชิครับ
ครับกำลังจะเสร็จแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ
กำลังแต่งนาครับ
แต่งหน้าอยู่
หน้าสวยๆเลยครับผมวันนี้ปลาร้าปลาพริกแห้งหอมกระเทียม ขนมปังก็มีมานะจ๊ะวันนี้20 บาท หลายไส้หลายหน้าครับ สับปะรดก็มีครับ ตลาดโนนเต็งตอนเช้าครับผม นี่ บ่ายนัดบ่ายครับพูดผิด ตลาดนัดโนนเต็งนัดบ่ายนะครับผมสินค้ามีเยอะแยะมากมาย หอยใหญ่ๆครับ ปลาหมึกสดๆครับผม หนึ่งหมึกย่าง สินค้ามีแต่น่ากินครับ นี่
ก็ละหน่วยละหน่วย
ปลาแดดเดียวครับปลาช่อนปลาดุกปลานิลปลาหลุด
ขายหน่วยเท่าไรล่ะที่เนี่ย 10 บาท ทำเถอะของเองเนาะ
ทางด้านขนมจีนขนมกระป๋องทอดครับ
ไปแจกก็ทิ้งได้
หมูสดๆโลเท่าไหร่จ้ารูปหล่อ180เหมือนเดิมครับผม มีโอกาสมีเวลาก็ขอเชิญนะครับนนเต็งครับ วันพุธนะจ๊ะ ครับมีลูกค้ายืนรอแล้วครับ ปิ้งไม่ทันแล้วเนี่ยหนึ่ง
จิ้มเลยนะครับ
ครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ตาอี๊ดพาเที่ยวให้หน่อยนะครับ
หกชิ้น
ขอบคุณมากครับ